อืมสำหรับผลโหวตที่ชนะวันนี้คือก็คือโดรนสังหารนั่นเองโหวตไปประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ และส่วนที่โหวต Skibidi Toilet โลกจากโลกคู่ขนานก็ผมจะทำก็จะทำเหมือนกันนะครับ แต่ผมผม สำหรับคลิปที่แล้วมีคนดูแค่ยี่สิบแปดคน ผมรู้สึกท้อใจมากว่าผมจะเลิกทำดีไหมนะ ผมกำลังคิดอยู่นั่นแหละครับ สำหรับวันนี้เราก็มาเริ่มแต่ตัวละครแรกกันเลยนะครับ ตัวละครที่เจ็ดตุ๊กตา เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากเลยนะครับ ทำไมผมต้องชื่นชอบล่ะครับ เรื่องเกี่ยวกับความสามารถนี่คือไม่ต้องพูดถึงกันบ่อยๆนะครับคนอื่นอาจจะรู้กันแล้ว แล้วก็เรื่องอะไรนะโดรนเป็นโดรนประเภทที่เรียกว่าพูดภาษารัสเซีย ส่วนใหญ่ผมอาจจะไม่เข้าใจ แต่ผมก็ลองลองฟังภาษาไทยดูก็เข้าใจนิดนึงนั่นแหละ ก็ประมาณนั้นแหละครับนั่นแหละ รูปร่างลักษณะแต่งตัวก็จะเหมือนกับชุด ชุดเชียร์ลีดเดอร์นั่นเองครับ เป็นชุดเชียร์ลีดเดอร์ตั้งแต่ตัวละครที่ชุดตั้งแต่ที่ผมเห็นมาตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งถึง อี พี ที่หก สำหรับชุดที่สองชุดงานพรอม ผมเห็นมาตอนที่สามตอนที่จะโผล่มาในงานพรอมเพื่อล้างแค้นนั่นเอง แต่ผมคิดว่า คือมีแค่ความแค้นกับตัวละครอย่างวีก็แค่นั้นแหละครับไม่ได้มีอะไรมาก ก็แค่นั้นแหละครับ ตัวละครที่หกที่ผมจะมาต่อไปก็คือ ซินทำไมถึงผมถึงชอบซิน เพราะว่า ความสามารถนี่คือหุ่นยนต์แต่คืออาจจะเป็นหุ่นยนต์ตัวเล็ก แต่ความสามารถเรียกว่าแบบ ยอดและนิสัยเธอก็จะเหมือนกับ โดรนปกติทั่วไป ลักษณะการแต่งตัวของเธอก็จะเหมือนกับชุดคือโดรนทำงานก็เป็นเหมือนโดรนแม่บ้าน แต่เธอจะตัวเล็กหน่อย แต่แล้วเรื่อง และนิสัยส่วนใหญ่ก็คือ เธอต้องการจะไปทำงานงาน งานอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ผมคิดว่าอะไรก็รู้ช่างมันเถอะ ส่วนตัวเธอก็แบบ เป็นหุ่นยนต์ที่อยู่ในกองซากกองขยะโดยบังเอิญแต่เซนซาก็ได้ไปเก็บเธอเข้าโดยบังเอิญเธอก็เลยเก็บมา เหมือนเป็นหุ่นยนต์อีกตัวหนึ่งแต่ไม่รู้เลยว่าหุ่นยนต์ตัวนี้คือตัวอันตราย เราก็เดินทางมาถึงตัวละครตัวอันดับที่ห้ากันแล้วนะครับ ก็คือโลลินั่นเอง เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมชื่นชอบมากๆ เป็นเรื่องนิสัยชอบเพราะว่าเธออาจจะมี ทำไมผมชื่นชอบอะเหรอเพราะอาจจะเคยจะโผล่มาน้อยก็ตามนั่นแหละครับ รูปที่หนึ่งเคยปรากฏตัวมาเป็นแค่รูปภาพถ่ายแต่อาจจะภาพไม่ชัด แต่รูปภาพที่สองนี่คืออาจจะชัดเจนเพราะตอนที่อยู่ด้านล่างตอนที่แคมปิ้งนั่นเอง รูปที่สองนี่ก็ตอนยืนถ่ายนั่นแหละครับ ที่ผมเห็นว่ามีคนนึงยืนทำหน้าแปลกๆกันทุกคน และรูปที่สองตอนที่ถ่ายอยู่ด้วยกัน อยู่กับคานั่นเอง แล้วก็การปรากฏตัวนี่ก็ไม่ถึงไม่พูดถึงอะไรมากเท่าไหร่นะครับ เรื่องผมอาจจะไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆนะครับ การที่เธอปรากฏตัว อาจจะเป็นแค่โฮโลแกรมแบบอะไรประมาณนั่นแหละครับ แค่นั้นแหละ ลักษณะแต่งการแต่งตัวของโลลิก็คือจะเป็นชุดของโดรนทำงาน นั่นเอง ก็เธอที่ปรากฏตัวมาเธอก็จะเป็นประมาณนั้นแหละครับ ผมก็อยากจะให้เธอแบบมีชีวิตแบบอยู่อยู่ได้ตลอดอย่างเช่นสอน ลูกพุซซี่ให้แบบเรียนรู้ว่าให้ใช้พลังยังไงบ้างพลังแอสซูเวอร์นั่นแหละ แต่น่าเสียดายที่เธอตายเพราะว่าเธอโดนไอ้เจ้า โดนสังหารฆ่าตายไปนานแล้วตั้งแต่ตอนที่อุซี่เกิดมา ก็ประมาณนั้นแหละครับ ก็ไม่มีเรื่องอะไรมากแค่นั้นแหละครับ เราก็เดินทางมาถึงตัวละครตัวที่สี่กันแล้วนะครับได้ตัวละครที่ชื่อว่าชื่อว่าเจ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมมักจะชื่นชอบเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนิสัยแล้วก็ทำงานเธอตั้งใจเพื่อทำงานกับบริษัท อะไรสักอย่างนี้แหละผมอาจจะไม่รู้ชื่อบริษัทนะ ถ้าใครรู้อย่าลืมบอกด้วยนะครับ ลักษณะการแต่งตัวของเจก็จะเป็นชุดโดนสังหารนั่นเอง ก็แต่งตัวมาอย่างเฮผมก็ชอบชุดนี้ชุดแรก ชุดที่สองก็เป็นชุดโดนทำงาน จะเป็นชุดเหมือนเป็นแม่บ้านทั่วไปนั่นแหละครับที่ผมชื่นชอบ แล้วมีอยู่ฉากหนึ่งที่ผมชื่นชอบที่สุดคือ ฉากที่ผมเห็น ตัวละครที่หุ่นยนต์เป็นครั้งแรกที่ใช้ดาบครั้งแรกนั่นคือเจ ในภาคที่ห้า และความสามารถเรียกว่าแบบฟันเก่งมากถ้างั้นผมจะดูได้ว่ามันเก่งขนาดไหน แม่งยังเห็นตอนที่จับดาบที่แม่นขนาดนี้แล้วโยนกลับมาคืนแล้วก็ต่อสู้กันแบบนี้ ผมก็รู้สึกชื่นชอบอย่างนั้นแหละก็ประมาณนั้นแหละครับ เราก็เดินทางมาถึงตัวละครตัวที่สามกันแล้วนะครับ นั่นก็คือ วี นั่นเอง เป็นหนึ่งตัวละครที่ผมจะชื่นชอบเนื่องจากความสามารถที่ว่าเรียกว่าอะไรนะปาเฉือนไม่ก็โรคจิตนี่แหละครับ ผมอาจจะชื่นชอบนิดๆหน่อยๆนั่นแหละ ก็มีประมาณนั่นแหละครับ ลักษณะการแต่งตัวของ วี ก็คือจะเป็นชุดโดรนสังหารตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ถึง วี หกนั่นเอง ชุดที่สองจะเป็นชุดงานพร้อมที่ผมเห็นตั้งแต่ตอนที่ พี ที่สามตอนเปิดตัวมาอย่างเซเฮ สำหรับสำหรับชุดแคมปิ้งนี่ก็คือแบบเหมือนเป็นพวกลูกเสืออะไรประมาณนั่นแหละครับ ไม่มีอะไรมาก ชุดที่สี่เป็นชุดโดรนทำงานจะเหมือนเป็นแม่บ้าน แต่เหมือนสาวรับใช้แต่เธอค่อนข้างจะขี้อายนิดนึง ก็ประมาณนั่นแหละครับ อาจจะมีคำแปลกๆด้วยเกี่ยวกับความสามารถบางส่วนนี่แหละครับ อาจจะ เรื่องเกี่ยวกับเหมือนว่าตอนที่เธอยังตัวเล็กเธอยังขี้อายนิดๆหน่อยๆแต่โตแต่ตอนแต่โดนกลายเป็นโดนสังหารขึ้นมาเธอก็มีนิสัยที่เปลี่ยนไปเหมือนกับตอนที่ผ่านมานั่นเอง สำหรับตัวละครที่สองที่ผมจะต่อไปก็คือเอ็นนั่นเอง เป็นตัวละครที่ผมทำไมถึงให้ชื่อในอันดับที่สองเพราะว่าผมเป็นตัวละครเป็นพระเอก ของเรื่องโดนตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งถึง อี พี ที่หก ครับเรื่องแต่ความสามารถก็คือเอ็นอาจจะมีนิสัยแบบเรียกว่า ชอบแบบ จีบผู้หญิงแบบคนอื่นแบบห้ามจีบผู้หญิงอย่างเช่นและความเก่งเรื่องเกี่ยวกับการใช้อาวุธก็ยังเป็น นั่นแหละก็ให้ผมเห็น สำหรับชุดการแต่งตัวของเอ็นก็จะเป็นชุดโดรนสังหาร นั่นเอง ก็จะเป็นชุดตั้งแต่ที่ผมเห็น อี พี ที่หนึ่งที่หก สำหรับชุดที่สองจะเป็นชุดงานพรอม เห็นแต่งตัวมาอย่างเท่ผมว่าเฉินสวยจริงๆนั่นแหละ สำหรับชุดแคมปิ้งก็ก็ไม่มีอะไรมากมันเป็นลูกเสือปกติเหมือนที่ผมพูดถึงนั่นแหละ สำหรับชุดที่สี่ชุดโดรนทำงาน เอ็นจะใช้ชุดทำงานนี่ผมเห็นตั้งแต่ อี พี ที่แรกนะว่าเก่งเรื่องการทำงานมาก สำหรับภาส่วนอีกเรื่องนี้คือผมขอนำเสนอฉากนี้เลยนะครับ ผมชื่นชอบฉากนี้มาก ตอนที่งานพรอมตอนที่งานเต้นรำ เห็นว่าเอวีกับเอ็นนี่คืออยู่อยู่ด้วยกันแบบท่าเต้นที่อย่างสวยงาม เต้นรำและโชว์อาวุธสุดเท่เนี่ย เพราะว่าผมอีกหนึ่งอีกฉากหนึ่งผมชื่นชอบมากอะครับ ก็ดูขนาดดูดูก็ดูหน้าอูซี่ดิยังยังเขิน ดูดิ <laughs> ไม่มีอะไรมาก สำหรับตัวละครที่หนึ่งมาถึงกันแล้วนะครับได้ ก็คืออูซี่นั่นเอง ตัวละครตัวที่หนึ่งนี่ผมให้หนึ่งเพราะว่าผมเป็นตัวละครตัวแรกของนางเอกของเรื่อง ที่ผมนักชื่นชอบตั้งแต่ตอนเปิดตัว อี พี ครั้งแรกที่ปะ นั่นเองในนิสัยก็เธอจะพูดคำว่าอย่าไปยุ่งตลอดเวลานั่นแหละ ลักษณะการแต่งตัวของเธอก็จะเป็นชุดเหมือนชุดตัวทำทำงานแต่ว่าจะเป็นชุดอีกแบบหนึ่งไม่รู้ว่าเรียกว่าชุดอะไรดีนะผมนึกไม่ออก สำหรับชุดที่สองคือชุดงานพรอม ก็คือผมเห็นชุดแบบนี้มันผมว่ามันเท่ดีออกนั่นแหละ และมีอยู่อีกฉากหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะตอนที่ไออูซี่กับเอ็นมันจับมือกันนะครับเห็นว่าดูมือตอนที่จับแป๊บนึง นี่ว่าเขินอายแล้วก็เหงื่อออกดูเหงื่อตกเลย นี่ว่าผมนั้นประทับใจแล้วก็ชื่นชอบดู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 สีหน้ากันนั่นแหละ ก็แบบดูดูดูตั้งแต่ตอนที่เขาเดินกันไป ก็ดูฉากกันแหละ เรื่องฉากที่ว่าโคตรเท่เลยครับผมว่าผมชื่นชอบเป็นอย่างมากครับไม่มีอะไรมากนั่นแหละ ตอนที่เซนซาและวีเห็นมือเขาจับมือกันเรียกว่าแบบ ประทับใจซะเหลือเกินก็ก็มีประมาณนั้นแหละครับ เจ็ดอันดับตัวละครที่ผมชื่นชอบตอนนี้ผมก็ทำไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดคุณชอบดูถ้าเกิดถ้าเกิดผมมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าซีรีส์ของโดรนอ่ะผมก็ต้องทำแบบ ยังมีบางส่วนที่ผมยังไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่าจัดอันดับอะไรบางส่วนที่ผมอาจจะไม่เคยทำมาก่อนแต่ผมก็ต้องลองทำดูผมจะรอการโหวตจากทุกคน ถ้าทุกคนอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าบางครั้งผมก็จะทำโดรนบ้างบางครั้งก็จะทำ Skibidi Toilet บ้าง ถ้าคนจะลืมสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาตัวไปก่อนสวัสดีครับ